สวัสดีครับกลับมาอยู่กับผมอีกครั้งนะกับช่อง KappaBoi แล้ววันนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงอัปเดตเวอร์ชัน1.3 แบบคร่าวๆแบบสรุปเลยนะครับ และบวกกับลงลึกทางด้านของอะไรที่มันน่าสนใจจริงๆ อย่างเช่นอัปเดตของกล่องตู้กาชาอาวุธเอง หรือแม้กระทั่งอัปเดต Zhongli เองนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราเอาไปแบบเร็วๆเลยแล้วกันนะครับสำหรับพวกกิจกรรมทั้งหลายแหละนะ เพราะเอาจริงๆกิจกรรมมันก็สนุกแหละ แต่ที่เราสนใจจริงๆ ก็คือ Primogem เนาะ ก็จะมีทางด้านของ Lantern Rite แล้วก็มี Story Quest มีทั้งมี Lantern Rite Quest Tales แล้วก็ Mechanic แล้วก็ Theater Mechanic Seal Market อันนี้ก็น่าจะเป็นป้อมปราการนะถ้าจำไม่ผิดนะครับ Stand by Me แล้วก็มี Night Sky Grace นะครับ ซึ่งก็แจกของฟรีเยอะมากๆนะครับ แล้วก็อีเวนต์พวกนี้ก็ต้องอยู่ในระดับนักผจญภัยที่อยู่ในระดับหนึ่งแล้วนะ อย่างเช่นอันนี้ก็คือระดับ 2 นะ แต่ก่อนอันนี้อาจจะต้องมากกว่านี้นิดนึงนะ แล้วก็อันถัดไปก็คือนักผจญภัยเลเวล5นะครับ ก็อย่าลืมอัพเลเวลนักผจญภัยเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับกิจกรรมพวกนี้ด้วยนะครับ และนี่เลยคือที่แน่ๆนะครับ ก็คือ May Fortune Find You หรือก็คือ Daily Login นะ จะแจก Intertwine Fate 10 ชิ้นแน่ๆนะครับ แล้วก็มีรางวัลอีกมากมายแหละ แต่ว่าที่แน่ๆคือแจก 10 ชิ้นแน่ๆ อย่าลืมไปล็อกอินกันด้วยนะครับ เพื่อที่จะไปสุ่มตู้ Limited แบบฟรีๆ 10 ครั้งนั่นเองเนาะ แล้วก็จะมีกิจกรรมถ่ายรูปนะครับ Five Flash of Fortune เนาะ และที่สำคัญสุดๆไปเลยนะฮะ ก็คือตู้กาชาทั้ง 2 ตู้ที่เขาได้เปิดเผยมาแล้วนะครับ เป็นทางด้านของเซียวเองแล้วก็ตู้กาชาที่มาพร้อมคู่กับ Primordial Jade Cutter อันนี้ชอบมาก น่าสูงมากเลยตัวนี้เนี่ยดีกว่าตู้ก่อนหน้านี้เยอะมาก บอกเลยครับดีกว่าเยอะมาก แต่ก็นะ นอกจากนั้นนะครับในอีเวนต์นี้แล้วนะ ในเวอร์ชัน1.3 นี้นะครับ ก็จะมีทางด้านของ Leyline คูณ 2 ซึ่งมันจะทำได้รู้สึกว่า 3 ครั้งต่อวันนะครับ ก็รู้สึกว่าจะมาตั้งแต่วันที่ 26 เดือน 2 จนถึงวันที่ 5 เดือน 3 มาประมาณ 1 อาทิตย์นะครับ มาประมาณ 1 อาทิตย์นะ เพราะฉะนั้น ใช้ให้คุ้มทุกวันนะครับ แนะนำเลย ปั๊ม EXP ทุกวันอย่างน้อย 3 ครั้งต่อวันนะครับ ไม่แน่ใจว่าจะใช้Condensed Resin ได้หรือเปล่า แต่ถึงจะใช้ไม่ได้ก็ควรที่จะลงอย่างน้อย 3 ครั้งต่อวันนะครับ เพื่อที่จะเอาโบนัสนี้นะ คุ้มอยู่นะ คุ้มอยู่นะ ถัดมาก็เป็น Lantern Light Sky Event Detail นะครับ หรือก็คือ Battle Pass ต่างๆ อะไรก็ว่าไป และต่อจากนั้นก็จะเป็นตู้ Keqing ที่เขาได้เปิดเผยมาแล้วเนาะ ก็เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงตู้อีกทีหนึ่งนะครับ เพราะมันมีอะไรที่มากกว่านั้นนะ อันนี้คือโดยสรุปที่เขาได้มีการเปิดเผยนะครับ แต่ถ้าเกิดเราไปดูที่ detail นะครับไออัปเดตที่เป็น detail จ๋าๆเลยนะ มันมีมากกว่านั้นนะครับที่น่าสนใจนะ ก็เดี๋ยวเรามาพูดถึงตู้กาชาก่อนละกันครับ และแน่นอนครับว่าตู้กาชาของเสี่ยวจะมาวันที่อัปเดตเสร็จทันทีนะครับ แบบทันทีเลย ซึ่งจะมาจนถึงวันที่ 17 เดือน 2 นะครับ หรือก็คือวันที่ตู้เคอฉิงมานั่นแหละ แปลว่ามันก็คือตู้เดียวกันนะครับ ตู้ limited เหมือนกันนะ ไม่ได้แยกตู้กันเลยนะครับ และที่น่าสนใจกว่านั้นนะครับ ก็คือหลังจากตู้เคอฉิงไปแล้ว จริงๆ มันก็คือหลังจากนั้น 2 อาทิตย์เท่านั้นนะครับ แปลว่ายังมีเวลาเหลืออีก 2 อาทิตย์ และมันไม่ใช่แค่การมโนนะครับ แต่เพราะว่า หลังจากคำอธิบายเรื่องของตู้เคอฉิงเสร็จแล้วนะครับ มันมีทางด้านของนี่ More character event wish to follow during version 1.3 แปลว่ามีมากกว่านี้นะครับ ใครเอ่ยจะเป็นใครนะ ตื่นเต้นจังเลย คือมันเป็นไปได้ทั้ง 2 ตัวนะครับ เป็นไปได้ทั้ง Zhongli เองและเคอฉิงเองนะครับ คือตอนนี้ยังแบบ 50-50% อยู่ แต่ถ้าเกิดเรามาดูที่ new equipment นะครับ ก็คืออาวุธที่จะเข้ามาก็จะมีทางด้านของ Primordial Jade Cutter หรือก็คืออาวุธ 5 ดาวนะครับ ดาบ 5 ดาวนะ ดาบหยก 5 ดาวที่มีcrit rate เป็น stat รองนะครับ แล้วก็โจมตีสูงสุดอยู่ที่ 542 หน่วยนะ และมีการขัดเกลาที่เป็น HP เพิ่มขึ้น 20%แล้วก็เพิ่มพลังโจมตีตามเปอร์เซ็นต์ HP นะครับ หรือเริ่มต้นที่ 1.2%ของ HP นะครับ บอกเลยว่าเป็นดาบที่ค่อนข้างดีมาก ๆ เลยนะ ถัดมานะครับก็จะเป็นทางด้านของ Staff of Homa อันนี้เป็นอะไรที่น่าสนใจมาก ๆ นะครับ เพราะถ้าเกิดเราจำได้ Staff of Homa เหมือนมันถูกบิวมาให้ Hu Tao นะครับ แต่แน่นอนครับมันอาจจะเอามาใส่ทางด้านของ Zhongli ได้นะครับ และแน่นอนว่ามันช่วยนะ เพราะว่าหนึ่งเลยก็คือ HP เพิ่มขึ้นช่วยแน่นอน ยิ่ง HP เยอะเท่าไหร่ Zhongli ยิ่งชอบนะครับ แล้วบวกกับการที่ว่ายิ่ง HP เยอะเท่าไหร่โบนัส Attack ก็จะเพิ่มขึ้นตามเปอร์เซ็นต์ของ HP ด้วยนะครับ ซึ่งเริ่มต้นอยู่ที่ 0.8%แล้วถ้าเกิดต่ำกว่า 50%นะครับเลือดเรานะ ก็จะเพิ่มทีละ 1%ของ Max HP อันนี้ก็ดีมากๆนะครับ แล้วก็มีพลังโจมตีสูงสุดอยู่ที่ 608 หน่วย และ stat รองเป็น Crit Damage อันนี้น่าสนใจมากๆ อันนี้คือแบบ the best สำหรับ Hu Tao เลย แต่ก็เป็นไปได้สูงนะครับ ที่จะเป็นทางด้านของ Zhongli หรือ Hu Tao อยู่นะ เพราะว่ามันเป็นหอกทั้ง 2 ตัวเลยนะ ไม่แน่นะครับ อาจจะแบบ Zhongli มาแล้ว Hu Tao ต่อ หรือ Hu Tao มาแล้ว Zhongli อาจจะไม่กลับมาก็ได้นะครับ อยู่ที่มิโฮโยจะเอายังไงนะ เพราะมิโฮโยไม่เคยประกาศเลยนะครับว่าจะ rerun ตู้ Zhongli นะ แต่ถ้าเกิดจะ rerun จริงๆ ก็ไม่แน่ เวลานี้ก็อาจจะเป็นเวลาที่ดีสำหรับมิโฮโยให้แก้ตัวก็เป็นได้นะครับ แต่นอกจากนั้นนะครับก็จะเป็นทางด้านของ Lithic Spear แล้วก็ Lithic Blade หรือก็คืออาวุธ 4 ดาวทั้ง 2 อันนะครับ อันนี้ก็คือ Lithic Blade นะครับ มีพลังโจมตีสูงสุดอยู่ที่ 510 หน่วยต่อเลเวล 90 นะครับ stat รองเป็น ATK เปอร์เซ็นต์และโบนัสการขัดเกลานะครับ ก็คือทุกๆ ตัวที่อยู่ในปาร์ตี้ที่มาจากเมืองลี่หยัวนะครับ จะเพิ่มให้อาวุธนี้หรือผู้ถืออาวุธนี้นะครับ ได้รับ Attack 7%และ Crit Rate อีก 3%ในทุกๆ ตัว และสามารถ stack ได้ถึง 4 stack หรือก็คือ 4 ตัวในปาร์ตี้นั่นแหละ ถ้ามี 4 ตัวมาจากเมืองลี่หยัวนะครับ ก็คูณ 4 ไปเลย เป็น Attack 28%แล้วก็ Crit Rate อีก 12%นะครับ บอกเลยว่าค่อนข้างที่จะดีมาก ๆ เลยนะ และอีกอันนึงครับก็เหมือนกันครับ เป็นหอกที่มีเอฟเฟกต์เหมือนกันนะ แต่ต่างกันตรงที่ Base Attack สูงสุดจะอยู่ที่ 565 หน่วยนะครับ แล้วก็ เปอร์เซ็นต์ Attack ที่เพิ่มขึ้นมันอยู่ที่ 27.6%นะครับ ซึ่งมันจะต่างจากทางด้านของดาบใหญ่นะ เพราะว่ามันมี base Attack ที่ต่างกันนะครับ ถ้าเกิดเราดูดีๆนะ ดาบใหญ่จะมีเปอร์เซ็นต์ที่บวกขึ้นถึง 41%เลยนะครับ และสำหรับหอกก็จะอยู่ที่ 27.6%นะครับ แต่อันนั้นก็ไม่ใช่ประเด็นครับ อันนั้นก็นั่นแหละ ค่อยคำนวณกันอีกทีนะครับ กับตัวที่เราจะใช้นะ แต่โดยรวมแล้วเป็นอาวุธที่ค่อนข้างน่าใช้มากๆนะ แต่ก็อย่างที่เห็นนะครับ มันจะบังคับให้เพื่อนๆต้องเล่นทางด้านของตัวละครที่มาจากเมืองลี่หยัวนะครับ แต่แน่นอนว่าเป็นหนึ่งในอาวุธที่น่าสนใจมากๆเช่นเดียวกัน และนอกเหนือจากนี้นะครับ ก็ทางเกมก็บอกว่าในอีเวนท์ที่จะจัดขึ้นก็ไม่มีเรซินที่จะต้องใช้เลยนะครับ ยกเว้นทางด้านของเลไลนะก็ตามนั้นนะ แล้วก็บางอีเวนต์นะครับก็จะไม่มีให้ทำแล้วหลังจากหมดระยะเวลากิจกรรมนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่อยากจะเก็บของฟรีให้ได้ทั้งหมด หรือว่าร่วมสนุกเพื่อที่จะรับของต่างๆ ก็รีบทำให้เสร็จแล้วก็อย่าพลาดด้วยนะครับ และนอกเหนือจากอีเวนท์ที่ผมพูดไปทั้งหมดนะครับ ทางเกมเองก็ยังมีระบุด้วยนะว่า more event to follow during version 1.3 นะครับ แปลว่าหลังจากอัปเดตพวกนี้ได้จัดขึ้นไปแล้วนะครับ ยังมีอีเวนต์อีกมากมายที่รออยู่นะเนี่ย ซึ่งแปลว่าอะไร แปลว่าเขาอาจจะมีประกาศรอบ 2 พร้อมกับตัวละครก็ได้นะครับ เพราะว่าเขาก็พูดอย่างนี้ตอนตัวละครเหมือนกันนะ อันนี้ก็น่าสนใจมากๆนะ เขาอาจจะแบบประกาศทีเดียวเลยอะไรเงี้ย แต่เพื่อไม่ให้เป็นการ spoil จนมากเกินไปเขาก็เลยขอไม่พูดแล้วกัน แล้วรอให้เราทำกิจกรรมพวกนี้เสร็จก่อนหรือใกล้เสร็จแล้วนะ ก็น่าสนใจน่าสนใจน่าสนใจ และแน่นอนนะครับในเวอร์ชัน1.3 นี้ก็จะมีอะไรอีกมากมายนอกเหนือจากอีเวนต์ต่างๆนะครับ อย่างเช่น มี monster ตัวใหม่ เช่น Geo V Sharp นะครับ กับ Primo Geo V Sharp ที่เราได้เห็นใน trailer เนาะ แล้วก็มี gadget ใหม่ๆ มี Achievement ใหม่ๆ และมีของให้กินใหม่ๆนะครับ แล้วก็มีของให้ใช้ใหม่ๆด้วย ซึ่งก็น่าสนใจอยู่หลายระบบนะครับ แต่จริงๆ แล้วที่เราสนใจจริงๆนะ ก็จะเป็นระบบทางด้านของการเปลี่ยนเศษธาตุให้กลายเป็นเศษธาตุชนิดอื่น อย่างเช่นเศษธาตุน้ำแข็งให้กลายเป็นเศษธาตุไฟนะครับ เพื่อที่เราจะได้ไปอัพตัวละครนั้นๆเนาะ อันนี้คืออะไรที่น่าสนใจมากๆ แต่ไม่รู้ว่าของที่ต้องใช้เปลี่ยนสีมันหายากแค่ไหน อันนี้ไม่ทราบเลยนะครับ แต่ก็นั่นแหละ ถ้าเกิดมันหาง่ายบอกเลยว่าบอสน้ำจะไม่มีใครลงอีกแล้ว <laughs> นอกจากว่าจะมีแก้นอยู่นะ อันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่ง แต่ที่น่าสนใจจริงๆ และที่เพื่อนๆ น่าจะรอคอยอยู่จริงๆ นะครับ ก็จะเป็นทางด้านของการบัฟ Zhongli นั่นเองนะครับ ซึ่งแน่นอนก็เหมือนที่มีข่าวหลุดออกมาเลยนะครับ และถ้าเกิดเพื่อนๆยังจำได้นะครับ ทางด้านของการกด E ค้างของ Zhongli นะครับ ก็คือการสร้างเกราะดูดซับพลังงานเกราะของตัวรอบข้างถึง 2-3 ตัวนะฮะถ้าจำไม่ผิด แล้วก็มีโล่ที่ดูดซับ damage ธาตุดินได้ถึง 250%นะครับ นอกจากนี้แล้วก็ไม่มีอะไรน่าสนใจใช่ไหม แต่ครั้งนี้เขาได้ดัดแปลงไปแล้วนะครับ ให้มีเอฟเฟกต์ดังต่อไปนี้นะครับ พลังงานธาตุดินที่อยู่รอบข้างนะครับ จะทำการระเบิดขึ้นมาหรือก็คือพวกโล่ธาตุดินอะไรก็ว่าไปนะครับ แล้วก็จะทำให้มีเอฟเฟกต์ดังต่อไปนี้ ถ้าเกิดว่าเสายังมีไม่ครบจำนวนในพื้นที่นะครับ มันจะทำให้ Zhongli เสกเสาขึ้นมา บวกกับสร้างเกราะให้ Zhongli ที่สเกลตาม Max HP นะครับ และโล่นี้นะครับก็ได้ถูกดัดแปลงให้ ซับพลังงานทุกธาตุนะครับ ไม่ว่าจะเป็นธาตุดินธาตุลมธาตุน้ำธาตุไฟอะไรก็ว่าไปและก็ทั้งกายภาพด้วยให้ดีขึ้นถึง 150% ก็คือลดจาก 250% เฉพาะธาตุดินกลายเป็นทุกธาตุเป็น 150% บอกเลยว่าอันนี้ดีมากๆนะครับ แต่ที่เด่นจริงๆนะที่เด่นจริงๆแล้วเป็นไฮไลท์เลยก็คือ ผู้ที่สวมใส่โล่นี้อยู่นะครับจะทำให้ศัตรูที่อยู่รอบข้างนั้น ลดต้านทานธาตุทุกธาตุบวกกับกายภาพด้วยนะครับ อันนี้คือดีมากๆและลดถึง 20%ด้วยนะ แต่ท่านี้จะไม่ stack นะครับ ไม่ว่าจะมีเพื่อนในปาร์ตี้อยู่อีกคนหนึ่งที่ใส่เหมือนกันก็จะไม่ stack กันนะครับ มันก็จะลดแค่ 20%เท่านั้น แต่แค่นี้ก็ดีเหลือเกินแล้วนะ นอกจากนี้ก็เหมือนเดิมครับทำเป็น AOE damage แล้วก็ทำลายเกราะที่เป็นธาตุ GO เป็นจำนวนถึง 2 เกราะด้วยกันนะครับ หรือไม่ก็ดูดซับพลังงานธาตุ GO หรือธาตุดินนั่นแหละถึง 2 เป้าหมายด้วยกันเนาะ และมีอีกจุดหนึ่งที่ได้มีการเปลี่ยนแปลงในตัว Zhongli นะครับ หรือก็คือทางด้านของ Dominance of Earth หรือก็คือ Passive Talent ของ Zhongli นะครับ ซึ่งโดยปกติแล้วนะครับ Dominance of Earth จะทำให้ulti ของ Zhongli หรือ Planet Before ทำ damage มากขึ้นถึง 33%จาก Max HP ใช่ไหมครับ ตอนนี้มันมีการเปลี่ยนแปลง คือเอฟเฟกยังมีเหมือนเดิมนะครับ ก็คือ Planet Before ยังได้รับ damage ที่เพิ่มขึ้นถึง 33%แต่เพิ่มเติมคือพลังโจมตีปกติ การกดชาร์จ และการกระโดดตีของ Zhongli นะครับ จะมี damage ที่เพิ่มขึ้นตาม Max HP ถึง 1.39%นะครับ ถ้าเกิดใครไม่เห็นภาพนะ ก็คือทุกๆ 10,000 HP ที่ Zhongli มีนะครับ จะทำให้ Zhongli นั้นตีแรงขึ้นถึง 139 หน่วยนะครับ อันนี้เองก็อาจจะดูไม่เยอะนะ แต่ Zhongli ไม่น่ามีแค่ 10,000 HP นะครับ Zhongli อาจจะมีมากถึง 50,000 ถึง 60,000 HP เลยนะ และถ้าเกิด 50,000 HP จริงๆ ก็คูณ 5 ไปเลยครับ ก็ประมาณ 6-700 damage ที่เพิ่มขึ้นเลยนะ อันนี้ก็ถือว่าเยอะอยู่นะครับ อาจจะไม่ได้เยอะมากแต่ก็เยอะอยู่นะ ถ้าเกิดเราแบบไปคำนวณเรื่อง crit rate อะไรแล้วบวกอะไรแล้วนะครับ บอกเลยว่าค่อนข้างเยอะอยู่นะ และบวกกับทางด้านของ Dominus Lapidis นะครับ หรือก็คือเสาของ Zhongli นะครับ damage ก็จะเพิ่มขึ้นถึง 1.9%ของ Max HP จาก Zhongli เลยนะครับ อันนี้เองก็น่าสนใจมากๆ ถ้าเกิดมีเลือดอยู่ประมาณ 50,000 ก็อาจจะเพิ่มไปประมาณเกือบเกือบถึง 1,000 เลยนะครับ อันนี้เองก็น่าสนใจนะ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่ามันจะมีผลเยอะขนาดไหน แต่ถ้าเกิดเขามั่นใจที่จะเอามาลงแล้ว แปลว่ามันก็ค่อนข้างที่จะดีแล้วนะสำหรับคนที่ได้ทดลอง Beta Test นะครับ และส่วนนั้นแหละครับ อย่างที่ผมบอกไป Planet Before ulti ของ Zhongli ก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งแปลว่าอะไร แปลว่าไม่แน่นะครับ Zhongli อาจจะเป็นหนึ่งในไม่กี่ตัวที่อาจจะเน้น HP ทุก Artifact เลยก็เป็นได้นะ อันนี้ก็ไม่ทราบนะครับ อาจจะต้องมารอดูอีกทีนึงนะว่าพอบิวแล้วมันจะแรงหรือเปล่า หรือบิวแบบไหนจะแรงกว่ากันเนาะ ก็โดยรวมแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับ Zhongli ส่วนนอกเหนือจากนั้นนะครับก็ไม่มีอะไรมากมายนะก็คือการแก้ bug ต่างๆ นานานะครับ แล้วก็การ buff โล่ของธาตุดินให้มันดีกว่าเดิมนะครับ อย่างเช่นโล่ของโนเอลเอยอะไรอย่างนี้นะครับ ก็จะมีการ buff ให้ซึมซับธาตุทุกธาตุได้เหมือนของ Zhongli เหมือนกันนะครับ แต่ลดลงจาก 250%ธาตุดินเฉยๆ ก็จะกลายเป็นทุกธาตุ 150%นะครับ รวมถึงกายภาพด้วย อันนี้เองก็จะทำให้ธาตุดินนะครับเล่นได้ดีขึ้นและเล่นได้น่าสนใจมากขึ้นนะครับสำหรับใครที่เล่นธาตุดินอยู่ไม่ต้องเสียใจเลยบอกเลยว่าเป็น buff ที่โคตรดีเลยนะครับและอีกหนึ่งจุดนะครับที่ทีมธาตุดินจะชอบมากๆเลยนะครับหรือที่ธาตุดินจะชอบมากๆเลยนะครับก็คือการสั่นพ้องของธาตุดินนะ Enduring Rock ซึ่งปกติแล้วนะครับ buff อันนี้นะครับจะเพิ่มให้ตัวละครที่ใส่โล่นั้นโจมตีแรงขึ้นถึง 15% นะครับหรือ damage ที่คำนวณออกมาแล้วเพิ่มไปอีก 15% ใช่ไหมแต่หลังจากนี้มันถูกเปลี่ยนไปแล้วนะครับจากเดิมที่เป็นอย่างนั้นกลายเป็นว่าเพิ่มความถึกของโล่ 15% บวกกับว่าตัวละครที่มีการป้องกันด้วยโล่นะครับ damage จะเพิ่มขึ้น 15% และการทำ damage ให้กับศัตรูนะครับจะทำให้ศัตรูพวกนั้นลดต้านทานธาตุดินไปอีก 20% เป็นเวลา 15 วิโคตรดีมากๆเลยนะครับโอเคมันเหมือนเดิมตรงที่ว่าทำ damage เพิ่มขึ้น 15% แต่เพิ่มเติมคือโล่ที่หนาขึ้นและการลดต้านทานธาตุดินนะครับบอกเลยว่าธาตุดินจะมีจุดที่เด่นมากขึ้นเยอะเลยเยอะมากเลยนะครับใครที่เล่นธาตุดินอยู่ happy ครับบอกเลยว่าจะเป็นจุดที่ happy มากๆเพราะว่าธาตุดินทั้งหลายแหละจะตีแรงขึ้นนั่นเองจริงๆมันถือว่าดีนะครับเพราะว่าธาตุดินเองเป็นตัวที่ผสมธาตุเพื่อที่จะทำให้มันแรงขึ้นไม่ได้นะมีแต่ทำให้เกราะหนาขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นการที่มี damage ตรงนี้มาเสริมหรือก็คือการลดต้านทานธาตุดินเนี่ยจะช่วยให้ธาตุดินนั้นโดดเด่นขึ้นเยอะมากๆอันนี้เองก็เป็นจุดที่ดีมากๆเลยนะครับและก็แนะนำมากๆสำหรับใครที่เล่นธาตุดินอยู่ก็อาจจะเล่นต่อไปได้เลยนะไม่ต้องเปลี่ยนธาตุก็ได้หรืออะไรก็ว่าไปนะครับอันนี้เองก็จะเป็นจุดที่น่าสนใจมากๆก็โดยรวมแล้วก็น่าจะมีประมาณนั้นนะครับที่น่าสนใจจริงๆนะในเวอร์ชั่นที่กำลังจะมาในเร็วๆนี้หรือไม่ก็มาแล้วนะครับหลังจากที่ผมลงคลิปไปนะก็อยากให้เพื่อนๆเตรียมพร้อมกันดีๆนะครับเพราะมีของที่น่าสนใจเยอะมากๆและอย่าลืมนะครับว่ายังมีบางอย่างที่ยังไม่มาใครที่แบบอยากรู้อยากเห็นหรือว่าอยากจะเปิด patch อยากจะเปิดตัวละครที่ไม่ใช่เสี่ยวจริงๆนะจริงๆมันอาจจะมีน้อยแหละเพราะส่วนใหญ่แล้วก็น่าจะอยากเปิดแหละรวมถึงผมด้วยนะครับแต่ถ้าเกิดใครที่อยากลองดองไว้ก่อนก็อาจจะดองไว้ก่อนก็ได้นะครับอันนี้เองคือเขายังบอกไม่หมดนะครับเขายังแบบอุบไปอยู่นิดนึงแต่ก็นั่นแหละรวมๆแล้วก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมช่วยฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและครั้งหน้าเจอกันใหม่ครับเย้